คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆ
ได้เวลามาสนุกด้วยกันในรายการ
ข
ขี
ี
ดสนุกพี่ฟ้อนค่ะ
สนุก แท็บครับ
พวกเราสองคนนะคะอาสามาพาทุกๆคนสนุกไปกับทุกความคิดในช่วง
ดูใกล้ดูไกล
ใช่แล้วค่ะเด็กๆจะได้เล่นเกมสนุกๆโดยดูภาพหนึ่งภาพ
ในระยะที่แตกต่างกันครับ
ระหว่างดูเด็กๆก็ต้องคิดไปด้วยนะคะว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยจะเป็นอะไรได้บ้างนะ แทบๆค่ะพวกเรามาเล่นกันแค่2คนหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่อยู่แล้วครับเรามีสมาชิกคิดสนุกมาเล่นกับพวกเราด้วย
สวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก สวัสดีค่ะพลอยใสสวัสดีค่ะชัญญา
สวัสดีครับปลายฝนสวัสดีครับเฟิร์ส
พร้อมเล่นเกมดูใกล้ดูไกลหรือยังคะ
พร้อมค่ะ
แล้วแท็บล่ะคะพร้อมที่จะให้เด็กๆดูภาพแล้วหรือยัง
พร้อมอยู่แล้วครับพี่ฟ่อน
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะพร้อมจะเล่นเกมไปกับพวกเราหรือยังเอ่ย ถ้าอย่างนั้นเราไปดูใกล้ดูไกลภาพที่1ด้วยกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ สีขาวแบบนี้มองเห็นเป็นได้หลายอย่างเลยนะครับ
เด็กๆเห็นแล้วคิดถึงอะไรกันบ้างคะ
เมฆค่ะ เสื้อค่ะ กำแพงค่ะ กระดาษค่ะ
จะเป็นเมฆหรือว่ากำแพง
จะเป็นกระดาษหรือว่าเป็นเสื้อ
เป็นได้ทุกอย่างเลยนะคะแต่อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะไปดูภาพที่2กันก่อน เด็กๆค่ะภาพนี้ไม่ได้มีแค่สีขาวแล้วนะมีสีดำด้วยเห็นแล้วคิดถึงอะไรกันคะ
ม้าลายค่ะ ขาลิงค่ะ แมวค่ะ ม้า
มีเด็กๆคิดถึงแมวแล้วก็ม้าลาย
แล้วก็มีเด็กๆคิดถึงขาลิง
โอ้โห มีคำตอบหรือยังคะ
<laughs> ยังไม่มีเลยครับ
จริงอะ <laughs> แกล้งเด็กๆหรือเปล่าพี่แท็บ
ไม่บอกนะครับต้องไปดูภาพต่อไปกันก่อน
ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
สีขาวดำที่เห็นตอนนี้กลายเป็นลายขึ้นมาแล้วครับ
โอ้โห เห็นแล้วอยากตอบเลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรบ้างคะ
ม้าลายเหมือนเดิม ม้าลายค่ะ ม้าลายค่ะ ม้าลายค่ะ
แท็บขาเด็กๆทุกๆคนคิดว่าเป็นม้าลายใช่ไหมเอ่ย
คิดเหมือนกันหมดเลย แต่ว่าคำตอบจะเป็นอะไร ไว้ไปดูภาพต่อไป เรามาตอบพร้อมๆกันนะครับ
ดูภาพสุดท้ายแล้วเด็กๆทุกๆคนตอบออกมาแล้วใช่ไหมคะแต่มาตอบพร้อมๆกันนะ
1 2 3
1 2 3
ม้าลายค่ะ
และม้าลายเป็นคำตอบที่ถูกไหมคะแท็บ
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวพวกเรามาดูความเชื่อมโยงของภาพทั้ง4ภาพด้วยกันเลยค่ะ
สีขาวที่เห็นก็เป็นสีในลายของม้าลายนั่นเองครับ
ใช่เลยค่ะพอดูไกลขึ้นมาก็จะเห็นสีดำที่เป็นสีในลายของม้าลายเช่นเดียวกันค่ะ
พอดูไกลขึ้นมาอีกก็จะเริ่มเห็นลวดลายของม้าลายนั่นเองครับ
และพอดูไกลภาพสุดท้ายนะคะทุกคนก็ตอบตรงกันเลยว่าคือม้าลายนั่นเอง เด็กๆคะม้าลายนะคะถ้าดูเผินๆเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าลวดลายของเขาเหมือนกันหมดเลยแต่จริงๆแล้วเหมือนกันไหมคะแท็บ
ไม่เหมือนกันครับ แต่ละตัวจะมีรายละเอียดที่แตกต่างกันอยู่ครับ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เด็กๆได้ไปเห็นม้าลายตัวจริงๆนะคะเด็กๆลองสังเกตหาจุดที่แตกต่างกันของม้าลายแต่ละตัวให้เจอนะพี่ฟอนอยากชวนเด็กๆทุกๆคนสังเกตค่ะ
ไปฝึกสังเกตกันเยอะๆนะครับ
วันนี้ขอบคุณแท็บมากๆเลยนะคะที่เตรียมรูปม้าลายมาให้พวกเราได้เล่นดูใกล้ดูไกลกันค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับพี่ฟอน เดี๋ยวแท็บต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะครับ
ไว้เล่นสนุกกันใหม่นะคะ
บ๊ายบาย
เด็กๆคะเล่นเกมดูใกล้ดูไกลกับแท็บเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปได้เวลามาวาดรูปม้าลายแบบง่ายๆกับพี่ฟอนแล้วค่ะเตรียมดินสอกระดาษและสีให้พร้อมแล้วมาวาดรูปม้าลายไปพร้อมๆกันเลย ม้าลายที่พี่ฟอนจะชวนเด็กๆวาดวันนี้ง่ายมากๆเลยจะมีโครงเหมือนเลข6ค่ะ แต่เป็นเลข6แบบเหลี่ยมๆนะคะ แล้วก็เหลี่ยมนิดนึง แล้วก็ โค้งกลับมา กลับขึ้นไป แล้วก็ กลับขึ้นมา แล้วก็เป็นเลข6นี้ค่ะเห็นเป็นเลข6กันไหม ถ้ามีวงกลมๆตรงนี้ก็จะเป็นเลข6เลยแต่เราไม่ได้เขียนเลข6กันนะคะเราวาดรูปม้าลายค่ะ จากนั้นนะคะก็แบ่งเส้นตรงนี้ทำจมูกให้ม้าลาย2จุดและปาก จากนั้นก็ตาค่ะขอตา สนุกสนุกเป็นตัวยูแบบนี้ แล้วก็เติมหูสองข้าง วาดหน้าตาให้ม้าลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปเรามาวาดขาของม้าลายกันค่ะ ม้าลายมีกี่ขานะ 4 ขาค่ะ ขาหน้านะคะ พี่ฟ้อนจะยกแบบนี้ให้ดูเหมือนกำลังเดิน ร่าเริงจริงๆเลยม้าลายตัวนี้ แล้วก็ขาหลังสองข้างค่ะ นี่ แล้วก็ แบ่งเส้นเท้าของม้าลายด้วยนะคะ จากนั้นที่ขาดไม่ได้ก็คือส่วนหางค่ะ นี่ ส่วนหางกำลังโบกสะบัดเลย เอ๊ ม้าลายของพวกเราเป็นม้าลายหรือยังนะ จะเป็นได้ยังไงคะ ยังไม่มีลายเลย เติมลายกันเลยค่ะเด็กๆ นี่ เติมลายเป็นแถบๆแบบนี้นะคะ ม้าลายจะมีลายเป็นแถบสีขาวดำสลับกันไปแบบนี้ ต่อไปก็มาเติมขนแผงคอให้กับม้าลายของเราด้วยค่ะเด็กๆ ขนแผงคอเนี่ยเติมเป็นเส้นๆแบบนี้ได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะม้าลาย ทีนี้ก็ระบายสีตามจินตนาการได้เลย ใครจะไม่ระบายสีขาวกับสีดำก็ได้นะคะ โอ้โห เด็กๆ และนี่ค่ะม้าลายของพี่ป้อน ไหนขอดูผลงานของสมาชิกคิดสนุกหน่อยค่ะ โอ้โห เป็นม้าลายที่น่ารักทุกตัวเลยค่ะ โดยเฉพาะของน้องเฟิร์สนะคะ สีสันสดใสมากเลย เยี่ยมจริงๆ วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกมากๆเลยนะคะ ที่มาเล่นเกมแล้วก็มาวาดรูปกับพี่ฟอน วันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะคะ สมาชิกคิดสนุก
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
เด็กๆทางบ้านคะ พวกเราก็วาดรูปม้าลายเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อไปพี่ฟอนจะชวนเด็กๆทุกๆคนให้ไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันกันค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนนะที่มาเป็นสมาชิกประจำวันค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพัฒนันเตชามาหาลาบนันค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องกะทิค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 544 ค่ะ วิชาโปรดของฉัน วิชาโปรดของน้องกะทินะคะ คือวิชาศิลปะค่ะ ที่น้องกะทิชอบวิชาศิลปะเพราะน้องกะทิชอบทำงาน ชอบวาดรูประบายสีแล้วก็ชอบร้อยลูกปัดค่ะ นี่เลยค่ะ ตัวอย่างการร้อยลูกปัดของน้องกะทิ นี่ สวยไหมคะเพื่อนๆ นี่แหละค่ะ คือวิชาโปรดของน้องกะทิ แล้ววิชาโปรดของเพื่อนๆล่ะคะ คือวิชาอะไร อย่าลืมเอามาเล่าให้น้องกะทิฟังกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกกะทิหมายเลข 544 มากๆเลยค่ะ วิชาที่กะทิชอบก็คือศิลปะนั่นเอง พี่ฟอนก็ชอบวิชาศิลปะเหมือนกันค่ะ ได้ใช้จินตนาการสร้างสรรค์ผลงานต่างๆ แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะชอบวิชาอะไรกัน และวันนี้นะคะก็หมดเวลาหมดแล้วค่ะ แต่รายการคิดสนุกของพวกเราจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่ที่นี่ที่ ALTV ทีวีเรียนสนุกช่อง 4 ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะเด็กๆ วันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ แล้วมาสนุกกันใหม่นะคะ